いちヤマモリ。
ติ๊กเชฟเรียมาแล้วค่ะ วันนี้เรามาทำแซนด์วิชไก่เทริยากิ เรามีขนมปังมายองเนส เกลือ พริกไทยสะโพกไก่มะเขือเทศปลากัดแก้ว ซอสเทริยากิ ขั้นตอนแรกต้องกิ่วไก่ค่ะ พี่น้อยช่วยหน่อยค่ะ ใส่เกลือค่ะ ใส่พริกไทยค่ะ เพื่อนๆระวังกระทะร้อนนะคะ ต่อไปใส่ซอสเทริยากิค่ะ หอมค่ะ สุกแล้วค่ะ วางผักบนขนมปังค่ะ ตามด้วยมะเขือเทศ ต่อไปใส่ไก่ ต่อไปใส่มายองเนสค่ะ ต่อไปเราเอาขนมปังมาวางให้มันเป็นแซนด์วิชค่ะ แซนด์วิชไข่เทริยากิเสร็จแล้วค่ะ เพื่อนๆลองทำดูนะคะ โออิชิบ๊ายบายค่ะ